กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งครับกับทางด้านตัว Video Editor นะครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับการใส่ซับในตัว Video Editor กันบ้างครับ อ่าอย่างแรกเราก็ Import ไฟล์ของเราลงมาใน Storyboard ครับ วิธีการ Import ก็ง่ายๆเลยครับ กดที่คลิปแบบนี้ครับ เสร็จแล้วครับ เราก็มากดตรงคำว่า Paste in Storyboard นะครับ กดลงไปได้เลยนะครับปุ๊บ มันก็จะลงมาในตัว Storyboard ทันทีครับ โอเค เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาตัดหัวตัดท้ายให้เรียบร้อยด้วยการกดคำว่า trim นะครับ กดลงมานะครับ เราก็เลื่อนเส้นที่เราต้องการนะครับ ว่าดูประมาณแถวนี้นะครับ ประมาณนี้ผมจะพูดละนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณแถวนี้แล้วกันครับ หลังจากที่เราทำการตัดนะครับ เลือกหัวเลือกท้ายของคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราลองเพย์ดูว่าเป็นยังไงบ้างครับ
สวัสดีครับวันนี้พบกับผม
โอเค ถ้าเราต้องการที่จะสร้างนะครับ เป็นแบบซับไตเติลครับ เราก็มากดตรงนี้ครับ text ตรงนี้เลยนะครับ พอกดขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลองฟังดูก่อนว่าพูดว่าอะไรบ้างประโยคแรกพูดว่าประโยคแรกเรียกว่า สวัสดีครับนะครับ อันนี้นะครับ template เราก็ปรับเป็น simple ไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับตรง simple เนี่ยครับเราก็มาปรับเป็นนะครับตัวที่ชื่อว่าไฟล์ print นะครับตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็มากดเป็น layout เนี่ยเราเลือกเป็น bottom นะครับลงไปอย่างนี้นะครับ หรือเราจะเอาเป็นแบบตัวอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่อย่างนี้มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับลองเลื่อนดูนะครับ จะเอาแบบไหนนะครับ ที่มันสามารถใช้งานได้จริงๆเนี่ยมันก็จะมีตรงที่เป็น simple นะครับ ก็สามารถใช้เป็นแบบซับได้นะครับ แล้วก็นะครับที่เป็นตัวการ์ตูนนะครับ ก็ตัวใหญ่ไปหน่อยนะครับแบบ Impact เนี่ยก็สามารถใช้ได้ เพราะมันจะมีตัว stroke อย่างนี้ครับ เวลาเราทำซับเนี่ยครับ มันจะได้มองเห็นตัวอักษรที่เราพูดได้อย่างชัดเจนนะครับ ผมประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็กดโอเคลงไปนะครับปึ๊บนะครับนะกดลงไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปแล้วก็ลองเพลย์ดูนะครับ
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมครับต้าครับวันนี้ผม
อ่าโอเคครับ ประมาณนี้ครับผม นี่คือวิธีการใส่ซับในตัวที่เป็นทางด้าน Video Editor นะครับ ใน Windows สิบ นั่นเองครับพบมาสำหรับคราวหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ